สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ช่อง Belle Asset นะคะ โครงการนี้อยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเบลพามาชมภายในตัวบ้านกันค่ะ นี่เลยค่ะลานจอดรถนะคะ บ้านหลังนี้จะสามารถจอดรถได้ 1 คันนะคะ แล้วก็มีบริเวณสำหรับนั่งพักผ่อนอยู่ใกล้ๆนะคะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนนะคะ หลังจากที่เราทำงานมาเหนื่อยๆแล้วก็มีมุมให้มานั่งพักผ่อนกินบรรยากาศรอบๆบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเบลจะพาเดินดูบริเวณรอบบ้านกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นครัวไทยนอกบ้านนะคะ ครัวไทยก็จะถูกจัดเตรียมพื้นที่เอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็ซิงค์ล้างจานนะคะ ภายในนี้ก็จะมีตู้สำหรับเก็บอุปกรณ์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นจุดติดตั้ง ปลั๊กไฟแล้วก็น้ำนะคะสำหรับเครื่องซักผ้านะคะ มีท่อน้ำทิ้งให้เรียบร้อย ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นสวนหลังบ้านนะคะ ถ้าใครอยากที่จะปลูกเป็นผักสวนครัวก็ได้ค่ะ หรือจะชอบเป็นต้นไม้ประดับเพื่อความร่มรื่น อันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียของแต่ละท่านเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณหน้าบ้านที่จะมีสนามหญ้านะคะ สามารถจัดสวนเพื่อความร่มรื่น แล้วก็เพื่อความสวยงามเป็นบรรยากาศที่เราสามารถใช้พักผ่อนได้ค่ะ บริเวณรอบบ้านก็จะมี ทางขึ้นเป็นสเต็ปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเบลพาเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาในบ้านนะคะ มุมแรกที่เราจะเจอเลยก็คือบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นเราก็จะมี มุมที่ถูกจัดตกแต่งเป็น built-in ให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น shelf ต่างๆสำหรับวางสิ่งของ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นมุมทีวีนะคะ วางทีวี แล้วมองไปอีกฝั่งนึงก็จะเป็นที่นั่งแสนสบายของเราค่ะ เวลาที่เราต้องการพักผ่อนก็สามารถที่จะ ใช้เวลาตรงนี้กับครอบครัวได้นะคะ ถัดเข้ามาค่ะ บริเวณนี้จะเป็นที่นั่งทานอาหารนะคะ ที่นั่งทานอาหารนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่สามารถรองรับได้ถึง 6 คนนะคะ เราสามารถที่จะวาง 4 ที่นั่งหรือ 6 ที่นั่งก็ได้ค่ะ ยังไม่พอบริเวณหลังโต๊ะทานอาหารนะคะ จะมีช่องหน้าต่างนะคะสำหรับเปิดรับแสงธรรมชาติแล้วก็รับลมนะคะ หลังจากโต๊ะทานอาหารของเราตรงนี้นะคะ จะเป็นประตูออกไปข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะไปที่ครัว ครัวทางนี้ก็จะถูกเตรียมทั้งปูกระเบื้องที่พื้นให้เรียบร้อยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆค่ะ หลังคาแล้วก็ชายคานะคะ ก็จะถูกสร้างยื่นออกไปเพื่อช่วยบังแดดบังฝนด้วยค่ะเราก็จะพาไปดูที่ห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำสำหรับแขกนะคะ ที่เราไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ในห้องนอนแล้วให้แขกเข้าไปใช้บริเวณเป็นความเป็นส่วนตัวนะคะ บริเวณห้องน้ำก็จะมีตั้งแต่อ่างล้างหน้าที่ขนาดค่อนข้างพอดีนะคะ แล้วก็มีที่วางสำหรับวางแก้วน้ำวางแปรงสีฟันนะคะ ถัดมาอีกก็ยังเป็นชักโครกนะคะ สามารถใช้ได้อย่างสะดวกเลยค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยบริเวณ shower ค่ะ เบลคิดว่าตรงนี้ทำมาค่อนข้างดีก็คือทำตัว rain shower มาให้ด้วย มีฝักบัว หรือสามารถจะเปิดน้ำล้างส่วนล่างก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอน master กันเลยนะคะ ตามเบลมาได้เลยค่ะ ห้องนอน master นะคะ ก็สามารถติดตั้งเตียง 5 ฟุตถึง 6 ฟุตได้เลยค่ะ บริเวณห้องนอนก็จะมีหน้าต่าง 2 บานนะคะ เป็นหน้าต่างที่เปิดรับลมได้เต็มที่เลยค่ะ ด้านข้างของเราก็จะเป็นด้านหลังหัวเตียงจะเป็นบริเวณข้างบ้านนะคะ แล้วมาทางนี้ก็จะเป็นสวนหน้าบ้านของเราค่ะ สามารถเปิดที่จะชมสวนได้ในยามเช้า หรือจะเปิดรับลมเช้าๆก็ค่อนข้างถือว่าดีเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะเป็นตัวอย่างการติดตั้งตู้เสื้อผ้านะคะ ที่เราสามารถที่จะรู้ขนาดได้ว่าถ้าเราติดตั้งตู้เสื้อผ้า เราจะใช้พื้นที่ประมาณไหน รวมมาถึงตรงนี้สามารถที่จะมีทีวีในห้องนอนได้ด้วยนะคะ เพราะวาง โครงสร้างไว้ให้ค่อนข้างดีค่ะ ถัดจากนั้นนะคะ เราจะมาดูบริเวณห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำของห้องนอน master นะคะ ดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ถือว่าทำมาค่อนข้างดี บริเวณนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้านะคะ อ่างล้างหน้า แล้วก็มีเคาน์เตอร์เล็กๆนะคะสำหรับวางแปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็สบู่ให้ได้ด้วยค่ะ แล้วก็ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นชักโครกค่ะ บริเวณ shower นะคะ ตรงนี้ก็ทางโครงการเขาติดตั้งมาให้ทุกห้องเลยค่ะ ก็จะมี rain shower แล้วก็ฝักบัวนะคะ หรือถ้าต้องการใช้น้ำเพื่อซักล้างก็มีน้ำให้บริเวณด้านล่างนี้ด้วยค่ะ ถือว่าค่อนข้างครบเลยค่ะ เดี๋ยวเบลพาไปชมห้องนอน2กันเลยนะคะ เราออกมาจากห้อง master นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ห้องนอนที่2ค่ะ ห้องนอนที่2นะคะ เรายังสามารถใส่เตียง 5-6 ฟุตได้เช่นกันนะคะ สำหรับห้องนี้ถูกจัดเตรียมเป็นห้องที่วางเตียง 5 ฟุตนะคะ บริเวณข้างเตียงก็จะมีโต๊ะข้างเตียงให้นะคะ แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ที่โครงการทำเป็นตู้ตัวอย่างของในบ้านตัวอย่างให้นะคะ บริเวณบ้านจริงจะไม่มีเฟอร์ built-in แบบนี้ให้นะคะ แต่เรามีไอเดียในการติดตั้งได้ค่ะ ก็ถัดมาค่ะ บริเวณนี้จะถูกติดตั้งปลั๊กไฟ แล้วก็ ปลั๊กสัญญาณของทีวีนะคะ สามารถติดตั้งแขวนทีวีหรือใส่เคาน์เตอร์เล็กๆตรงนี้ได้ค่ะ เพื่อจะวางทีวีในห้องนอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากรับชมบ้านกันมาแล้ว เดี๋ยวเบลจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าโครงการนี้อยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่นะคะ อยู่ด้านปากซอยไปเพียงประมาณ 100-200 เมตรเท่านั้นค่ะ แล้วในบริเวณโครงการนะคะ มีพื้นที่ถึง 22 ไร่ด้วยกัน ในโครงการนี้มีทั้งหมด 120 กว่ายูนิตเลยค่ะ และก็ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยให้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยนี้ทางโครงการก็จัดให้ทุกคนตลอด 24 ชั่วโมงเลย ส่วนค่าส่วนกลางนะคะ ทางโครงการก็คิดกันที่ตารางวาละ 10 บาทเท่านั้นเองค่ะ เราก็สามารถที่จะเดินทางไปทะเลนะคะ ได้ในระยะเวลาเพียง 15 นาทีเท่านั้นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากได้รายละเอียดหรืออยากพูดคุยด้วยกัน สามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ ช่อง Belle Asset หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้เบลไปรีวิวที่ไหนนะคะ สามารถแจ้งรายละเอียดไว้ให้เบลได้เลยค่ะ หรือทักเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ส่วนใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ฝากกดติดตามรอดูคลิปตอนต่อไปได้เลยค่ะ